ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ไลฟ์สด อี พี หก วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่ไลฟ์สดอยู่ที่ใดมาเบิ่งกันเด้อท่าน ว่าน่าสนใจเพียงใด และคิดว่าน่าจะมีขายตั๋วหน้างานด้วย อลังการงานสร้างอีหลีอีหลอกะดอกะเดีย
ตัวนี้ปิดซ้ายปิดขวาเฉยๆ
ดีนะพี่ว่าเอาแค่นี้ก็พอ เอาไว้ตรงนี้แหละ
งั้นงั้น
ถ้าตรงนี้ไม่ต้องมาเต็มเต็มแม็กเอาแค่นี้แหละ
อืม
แล้วก็มีโครงต่อที่ตึงที่บอกไว้แล้วก็เวลาเราเข้าออกแค่เข้าตรงนี้เดียว
อ่างั้นก็งั้นตัวนี้ก็เปิดตัวนี้ก็เปิดถูกไหมครู
ใช่ครับเปิดแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี นักดนตรีอยู่ข้างบน
โอเค แอล อี ดี อยู่อยู่อยู่ตรงนี้ตรงตรงที่ตรงตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เอาเนี่ย
โอเค
เอา จำนวน กี่ตาราง
สี่คูณหกพอดี
เนาะ
ถ้าแปดนี่ใหญ่ไป
ใหญ่ไปพอดีแล้วข้างบนเราจะเห็นเป็นโอ๊ยไม่อยากพูดเลยเราจะทำเป็นแบบไหนนี่
<laughs> ไม่รู้ครู
คอมเมนต์ว่าไงเลยพี่คอมเมนต์ว่าไงบ้าง
คอมเมนต์เยอะมากซื้อเรียบร้อยจ้าแบบนี้ต้องมีขายบัตรหน้างานมีแน่นอนนะครับบัตรพิเศษ นะครับบัตรพิเศษมีแน่นอนผมบอกให้เลย นะสถานที่เลือดแห้งนะครับเลือดดีๆพี่น้อง
เข้ามา
ก็
ข้างบนเป็นอะไรแบบ
เลือดนี้เราก็ต้องแลกมาด้วยที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอะ
ไม่ต้องตี
เม็ดเงินก็ค่อนข้างที่สูงนะกับสถานที่ตัวนี้แต่ไม่เป็นไร
ก็เป็นเป็นช่อง เลยใช่ไหมแล้วจอ
นะครับเพื่อ เอฟ ซี เรา
ไม่ได้สูงมาก
นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยก็แล้วกันนะครับ อี พี หก อย่าลืมนะครับเข้าไปที่หน้าเพจนะโตเกียวมิวสิคแล้วก็สั่งทางข้อความเดี๋ยวแอดมินเขาจะตอบเอง
ใช่แต่ว่า
นะครับนี่ อี พี นี้ผมบอกให้เลยว่า
ถือถ้ามีจอ
คือเวอร์วังอลังการ บัตรพิเศษรับรองมีแน่นอนแต่เดี๋ยวจะบอกว่าซื้อยังไง
เฉพาะต่อหน้า
ว่านะ
นะ
เนาะ
มันน่าจะเสยขึ้น
เออแล้วพี่ถามหน่อยไอ้โฮโลแกรมอะไรสักอย่างที่ที่เขาบอกว่ามีของเราที่ซื้อมาใหม่เป็นเนี่ยที่เป็นตัวที่ร้าน
อ๋อเป็นโปรเจคเตอร์ครับ mapping
mapping อ๋อ
ใช่
มันใช้งานยังไงมันใช้ยังไงบ้าง
ก็คือยิงเข้าจอด้านหลังครับอันนี้มันจะเป็นจอเหมือนจอโรงหนังครับที่เรา
ดึงลงมาเป็นลงเป็นเป็นจอแบบจอผ่าหนังล่ะ
เป็น ใช่เป็นมอเตอร์กดลงมามันก็จะเต็มด้านหลัง
ดึงลงมา อืม
ใช่ครับ
อ๋อมันชัดเท่า
สี่
แอล อี ดี ไหมหรือว่ามันสวยกว่าไหม
มันชัดกว่าครับแต่ว่าเวลาปล่อย smoke มามันจะเป็นเป็นเส้นเป็นลำแสง
อืมมันจะเป็นลำเสียงให้เห็นก็คือตอนที่ตรงที่มันยิ่งมากนี่แหละ
มันจะไม่สวย ใช่
อ๋อมันก็เลยจะกลายเป็น noise เป็นเป็น
ใช่
ใช่
ระหว่างระหว่างช่องว่างตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นลำแสง มันจะเป็น
ดูนะเฮ้ยผู้โทรมากกับเบิ้งนี่นะ
แล้วก็มันสามารถปักลงพื้นได้ก็ประมาณนี้
ตอนนี้เรากำลังบีบงาน
คือคือฟอร์เลย
นะครับที่ไหนที่ขอนแก่นนะครับในมอขอ ใช่ไหมครูบิ๊กในมอขอเนาะ
เนาะประมาณนี้ก็จะใช้ประมาณนี้ลำโพงมอนิเตอร์แล้วที่เราต้องลองมอนิเตอร์ข้างด้วย
อ๋อครับนี่มีสี่ใบ
ไม่เป็นไรก็คือก็คือที่แน่ๆคือตอนต้องต้องได้ใช้เครื่องข้างนอก
ใช่
เนาะ นะครับแล้วก็ จอไฟจะเพิ่มตรงไหนเดี๋ยวพี่บิ๊กชี้อีกทีเนาะแล้วขึ้นโครงยังไงอะไรเงี้ย
โครงเหล็กได้ไหมใช่ไหม
ใส่ใส่ได้ครับ
แต่ว่าเขาอย่าหลากกับพ่อนะตอนเอาของขึ้นมานะ
ใช่ใช่ มันเป็นโปรแกรม
<laughs> เขาอย่าหลากพื้นกับพ่อนะ
ประมาณนั้นงั้นอันที่หนุ่มเราเราตรงนี้
ได้ครับ
ตรงที่ที่น้องอาร์บอกเลย
เอาเป็นสี่คูณหก โอเคสี่คูณหก
ตรงนี้แล้วก็เพราะว่ามันจะมีฉากเวลาขนฉากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นพับพาอุ้ย
อืม
พับพาเพิ่งสั่งทำไปนะ
นาน นาน
แล้วก็แบบ
โอ้ตาจารย์ตาจารย์นักดนตรีอยู่สูงแห้ง แบบเลือด
เซ็กซี่
อืม
รอบนี้คือแบบ รัชดามั้ง
อืม
ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากอ่านไม่อะไรคือนี่ไฟก็ใส่แค่นั้น
ครับ
มันชื่ออะไรนะตัวนี้ที่อยากถามคนชอบหนึ่งอันที่ว่าตัวเนี้ย ล้านก็บาท
อ่าโปรเจคเตอร์ครับ
โปรเจคเตอร์เฉย
มันก็เป็นโปรเจคเตอร์เฉย
เอาจริงๆมันมันน่าจะหลักการนะครับของที่ฉายในโรงหนังแม่
ใช่ครับ
มันก็เลยแพงอะครู
ยิงยิงเข้าจอสีขาวโปรเจคเตอร์ธรรมดาอ๋ออันนี้มันแค่ปรับลงพื้นให้มันเป็น mapping ได้ด้วยเฉย
อ๋อ
ๆทีเนี้ยมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราสามารถเอามาใช้ยิงสปอนเซอร์
ครับ
หมายถึงว่าคนมาดูที่นี่ใช่ไหมเราเราเรายังไม่ได้เปิดจอเราเอาขึ้นอารมณ์มันมันมันทับลายกับ แอล อี ดี ไหมถ้ายิง
อ๋อ
มันอยู่ข้างหลัง
มันอยู่นี่ครับ
ถ้ามันอยู่หลัง แอล อี ดี ก็ แอล อี ดี ก็บังมันเลยดิ
ดำๆนี่นะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้นางนะ เสียดายจังอ่ะ
มีอย่างหนึ่งครูใช้ได้เลยก็คือ จอ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้
เปิดลงมา
เปิดลงมา แอล อี ดี ก็ยังอยู่ แต่ว่าไอ้นี่จะเห็น แต่
นักดนตรี
เออจะไม่เห็นนักดนตรีเฉยๆในห้วงเวลาหนึ่ง
แต่จริงๆถ้าพี่ตัดสินใจให้เลือกระหว่างจอตัวนี้กับตัว แอล อี ดี พี่ก็ยังเลือก แอล อี ดี ก่อนเพราะพี่ถนัดตัวนั้นมากกว่า
อืม
เรายังไม่รู้ตัวนี้เพราะว่าเรายังฟังก์ชันไม่ได้ถ้าเกิดครั้งต่อไปมาถ้าเราเรียนรู้กับมัน มันจะมันจะทำได้ดี อาจจะต้องไม่ต้องไม่ต้องไปไปใช้ตรงนั้น
แต่ว่าไอเนี้ยถ้ามืดน่ะไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีแสงมาผ่าปุ๊บเขาจะผ้านิดนึง
อืม
แค่นั้นเอง
โอเคเข้าใจพี่หนุ่ม
เนี่ย
คนโทรมาสั่งแคบหมูหลายแท้
ผมเป็นโทรมาสั่งหน่อยโทรมาตาม
รอบหน้าถ้าทำเป็น mapping ก็ได้นะครับแต่ว่าฉากฉากสีขาวจะสวยมากเลย
อ่าดูดู ดูงานที่เคยทำมาก่อน
ไม่ไม่ใช่งานที่เคยทำครับแต่ว่าเป็นตัวอย่างเฉยๆ
อืม
อันนี้มันจะเป็นฉากสีขาวครับ เราก็แค่เอาโปรเจคเตอร์มา map ในโปรแกรม After Effects ครับ มันก็จะสามารถเล่นเล่นได้หลายแบบหลายลาย
มันจะเป็นสามมิติเหรอ
ไม่ครับมันก็จะอยู่
มันจะดูเป็นอ๋อมันจะดูมีมิติมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ อะไรประมาณนี้
แล้วที่ขอนแก่นมีคนรับทำพวกนี้ไหม
อืมตอนนี้ยังครับ
ต้องส่งเรียนอย่างเดียวหรือว่า
ถ้า ถ้าทำก็จะมีของน้องๆที่เคยทำส่งงานกันครับแต่ว่ายังไม่เคยทำแบบว่างาน production ใหญ่ๆประมาณนี้
อืม
ถ้าพี่บิ๊กอยากลองก็ได้
วี วี ไอ พี เพื่อนบอกว่าโต๊ะนั่ง วี วี ไอ พี ใช่ไหม
วี วี ไอ พี ต้องมาหาบิกกี้ด้วยนะคะ
นี่
รอบนี้จัดเพื่อให้ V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  I P
เนี่ย นะครับ เอาละพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงไหลก็ด้วยเอาพ่อสังเขปผมจะได้ไปอย่างอื่นต่อ
ขออนุญาตบอกนิดนึง
จ้า
ก็อย่างที่บอกค่ะว่า episode หกนะ อุ้ยตายแล้วไม่สวยเลยอะ episode หกของเรา มันยกระดับจริง ๆ มันไม่ใช่ทำเหมือนเดิมแล้ว
อือฮึ
มันจะต้องไปเรื่อยขึ้น ใครอยู่ในกลุ่มแล้ว พิมพ์เข้ามาอยู่ในกลุ่ม ใครไม่อยู่ในกลุ่ม ดึงกันเข้ามาเอิญทุกคนกลับมาให้มันได้สามหมื่นสี่หมื่น
ใช่
บิ๊กคุยกับผู้ใหญ่บ้านว่า เธอ ถ้าเธอคนถึงสองหมื่นเธอต้องเฮ็ดสิ่งนี้ให้ฉัน
อืม
เกี่ยวกับการแสดง
อืม นั่นนั่น
บอกแค่นี้ถ้าเธอถึงมันถึงสองหมื่นบิ๊กจะอ้อนวอนให้นางทำเพราะว่ามันถึงจริง ๆ คนดูก็ต้องรอดูเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
นั่น
พอบิ๊ก
อืม
<laughs> แม่บิ๊กสตาร์อยากลองก็ลองลองใช่ อันนี้อยู่อยู่ที่คณะมันคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะเอฟ
อ่า อ่าโอเค
เอ
เดี๋ยวพบกันนะครับไรหนาเด้อสำหรับผมกับครูบิกกี้นะครับพี่น้อง สวัสดีไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีครับ
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ